เมื่อชวนกันไปวิ่ง trail ที่เชียงใหม่กับงาน UTMB Major ในงานก็มีหลายระยะตั้งแต่ 20 50 ไปจนถึง 160 กิโล ส่วนชาวแก๊งรุ่นเดอะของเราก็มือลั่นกดลงไประยะ 100 โล ที่เหลือก็ทำหน้าที่เป็น support ก็คือตามติดชีวิตนาง ซึ่งเอาจริงๆเป็น support ต้องทำอะไรบ้างยังไม่รู้เลย นอกจากให้กำลังใจแล้วยื่นอะไรให้ก็ไม่เอาสำหรับนักวิ่ง100 โลเขาจะให้ support ไปเจอได้3 checkpoint ประมาณกิโลเมตรที่ 38 ก็ไปเจออีกรอบโบกมือทักทายแฟนคลับสักหน่อย เติมโซเดียมฉีดสเปรย์อะไรเสร็จก็พร้อมออกเดินทางต่อ support พวก100 โลเสร็จก็มา support กันเองในเมือง ก็มีลงวิ่ง 20 กิโลเอาไว้มึงพร้อมยัง
พร้อมแต่ไม่พร้อม
พร้อมไหมไม่รู้แต่หมายืดรอแล้ว6โมงครึ่ง6โมง40 6โมง50ก็ได้เวลาปล่อยตัว ปล่อยตัวปุ๊บเชือกรองเท้าหลุดปั๊บ เป็นเส้นทางไต่ขึ้นดอยสุเทพ 6 กิโลเกณฑ์ 1,200 เมตร ขึ้นรัวๆเจอพี่คนนี้improvise เอากิ่งไม้มาทำเป็นไม้ trek โชคดีที่ทางอยู่ในป่าสักส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยร้อนมาก มีความร่มรื่นอยู่ ถึง checkpoint แรกตอนแรกแค่จะเติมน้ำปรากฏของกินแม่งเยอะว่ะเป็นบุฟเฟ่เลยไอเราก็ไม่ใช่สายทำเวลาด้วยไงแต่เป็นสายกินฟรีมีเกียรติก็เลยอ่ะแวะช้อปปิ้งยูโรคัสตาร์ด2แตงโมโคตรสดชื่น แต่สดชื่นกว่าแตงโมก็โค้กนี่แหละ กินอิ่มปุ๊บก็ได้เวลาลงเขา เกณฑ์1,200 downhill ก็1,200เช่นกัน จริงๆในความเหนื่อยมันก็มีความ chill นะเว้ยแบบวิ่งวิ่งเดินเดินอ่ะนึกออกป่ะไม่ได้รีบ เดินผ่านพี่ที่วิ่ง160กิโลด้วย oh my god บอกเลยว่านับถือมากสายๆเริ่มร้อนรีบวิ่งหนีแดดดีกว่า ในที่สุดก็เข้าเส้นชัยกันยกแก๊งแล้วโว้ย เป็น trail ที่สนุกมากต่างชาติโคตรเยอะ ไม่ใช่ไรมาลงงานนี้เพื่อมาเก็บหินเว้ยสะสมหินไว้ลอตโต้เผื่อปีหน้าได้ไปวิ่งทัวร์นมองบลองที่ชาโมนีกับเขาบ้าง